สวัสดีครับ ผม Jord Seaman ครับ ที่ผ่านมาร่วม สิบ วันนี้ผมไม่ได้ลงคลิปเลยก็เพราะว่านี่ครับ ผมเร่งเรือนะครับ เร่งเรือทำเรือตกปลาเร่งอยู่สองลำ ตอนนี้ลำนี้ก็เป็นเรือที่พิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นเรือที่เราทำเนี่ยจริงๆจะเป็นขั้นตอนที่เรามี หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่เที่ยวนี้ผมจะตัดรัวๆเลยครับ เรือนี้เสร็จเกือบประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือ สามสิบ ก็คือเก็บงานนิดๆหน่อยๆ แล้วก็เราก็ ให้ดูตอนเก็บงานตอนสุดท้ายทีก็เท่ากับมีสองตอน นะครับ ตามผมมาเลยครับ ทีมงานก็เริ่มงานกันเลยนะครับ หลังจากแผ่นอลูมิเนียมมาส่ง เราตัดชิ้นงานนะครับ เป็นชิ้นงานท้องเรือ แล้วก็ชิ้นทรานซัม ประกบให้เรียบร้อย แล้วก็เริ่มประกอบครับ การประกอบท้องเรือนี่สำคัญมาก เราประกอบโครงสร้างท้องเรือเป็นสติงเจอร์ เป็นคือเชื่อมเป็นตามหมากรุกนะครับ ถึงกันหมด หลังจากนี้เราก็คว่ำเรือ คว่ำเรือเพื่อทำท้องเรือนะครับ ท้องเรือก็มีส่วนสำคัญของเรือรุ่นนี้ ดีกรีที่ทรานซัมก็ สิบเก้า องศานะครับ นี่ครับ งานสวยงามของเรือรุ่นนี้ก็คืองานชิ้นงานพับด้านข้างนะครับ แล้วก็ภายในทั้งหมด เราเชื่อมไปนะฮะ ประกอบไปด้านข้าง ซึ่งด้านข้างนี่ต้องพับ เป็นระยะระยะเพื่อให้ประกบแล้วเนี่ยความเฉียงความคลาดเคลื่อนจะได้ไม่เกิดขึ้น เราใช้เบอร์ ห้าศูนย์ห้าสอง หนา สาม มิลนะครับ เราเชื่อมกันข้างล่างและข้างบนไปพร้อมกัน ให้ประกบให้คงที่ อันนี้คือท่อ ท่อประมาณนิ้วครึ่ง แล้วก็สองนิ้ว หนา สาม มิล เราทำเป็นโครงสร้างของหลังคาเรือนะครับ หลังจากทำท้องเรียบร้อย เช็คเรียบร้อย เราก็หงายเรือเพื่อทำภายในกันต่อไป ภายในนี่เป็นส่วนสำคัญที่เราจะต้องวางแผนกันตลอดเลยนะครับ ว่า ตรงท้อง center line เราวางอะไรบ้าง เช่นถังน้ำจืด น้ำมัน แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ไปจนถึงห้องเก๋ง นะครับ เราวางแผนแล้วก็ ล็อกเชื่อมให้เรียบร้อย พอเริ่มเป็นลำนะครับ เราก็เริ่มงานภายในกันทันทีนะครับไม่ว่าจะทำความสะอาดวางแผนในเรื่องของท่อ ในเรื่องของสายไวริ่งต่างๆนะครับ ทำความสะอาดกันตลอด นี่มาแล้วครับเป็นเป็นเทรลเลอร์เก่าที่เจ้าของเรือเอามาลองใส่ดูก็ถือว่าโอเคนะฮะปรับอีกนิดหน่อยใช้ได้เลยครับ โฟมหนาแน่นสูงเป็นส่วนสำคัญของเรือทะเลนะครับนอกจากการลอยตัวที่ดีแล้วก็เงียบด้วยเวลาวิ่ง นี่คือท่อนะครับท่อขนาดสามนิ้ว ไว้ใส่สาย wiring ต่างๆที่ผ่านไปที่ control ที่ป้อมนะครับ ขึ้นเก๋งแล้วนะครับ เก๋งหรือ cabin เราเป็นการขึ้นจากข้างล่างขึ้นมานะฮะประกอบไปเรื่อยๆจนเป็น cabin ข้างบนแล้วก็ทำพื้น walk around ให้เรียบร้อย ตอนนี้เป็นงานที่จะเป็นละเอียดอ่อนแล้วนะครับ ต้องวางแผน ใช้สอยง่ายสะดวก เป็นการประกอบนะฮะไล่ประกอบชิ้นงานต่างๆแล้วไล่เชื่อมอีกทีนะครับ เราเชื่อมสองระบบทั้งมิกทั้งติ๊ก อันนี้ก็คือราวกันตกนะครับราวอันนี้สำคัญนะครับเพราะเป็นเรือ walk around ถ้าไม่มีราวกันตกนี่เราเดินไม่ได้นะมันเสียวมาก อันนี้เดินขึ้นมาที่หัวเรือได้ความสูงก็ประมาณแปดสิบห้าเซนถึงเก้าสิบเซนซึ่งยืนแล้วสบายๆนะครับ ยืนตกปลา ตี popper jigging casting ได้หมดเลย ส่วนหลังคาอย่างที่เห็นนะครับอันนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วแข็งแรงไหมครับเห็นไหมช่างเชื่อมน้ำหนักประมาณแปดสิบกิโลขึ้นไปยืนข้างบนได้สบายนั่งทำงานสบายเลยครับ นี่เราเตรียมเพื่อยึด ที่พักคันเบ็ด นี่ก็เก็บงานไล่เก็บงานเชื่อมแล้วครับ เก็บ detail แล้วครับ ที่ผูกครีสสมอหัวเรือนี่ครับถังน้ำจืดถังน้ำมัน น้ำจืดก็ประมาณร้อยลิตรถังน้ำมันก็สองร้อยแปดสิบถึงสามร้อยลิตรนะครับ นี่ส่วนท้ายเรือที่เป็นบันไดแล้วก็เป็นคอก ยืนตกปลายืนทำกิจกรรมได้ แล้วก็นี่หูลากเรือนะครับ หูลากเวลาเอาเรือขึ้นเทรลเลอร์ เตรียมช่องแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เรือนี้ใช้สองลูกนะครับ ยังไงบ้างครับ เป็นเรือตกปลาแนวใหม่ที่หลายคนชอบ รวมทั้งผมด้วย ดูตอนที่สองนะครับ เป็นตอนจบ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ
Stuck between the bars, the strong have scars.